ผมอุ่นหนาฝาคลั่งขนาดนี้นะฮะ
ฮะ โอ้โห
อันนี้งานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ใช่ไหมครับ
ครับผม ผมบอกโต๊ะจีนนะครับถ้าไม่มีแขกแดกก็เก็บไว้บ้างก็ได้ครับ
เก็บไว้ปักกันนะครับ
นี่อะไรแหละตอนเช้าหมดละเสียงเสือเป็นอะไรนะ
โอ้ไอ้เหี้ยงานช่วยมันค่อยแข็งแรง
แฟนคลับแจ๊สนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณที่รักและเมตตานะครับขอบคุณที่รักพวกเราตลกไทยทุกท่านนะครับยุคนี้จะมีใครอ่ะใช่ไหมมัมเท่งโหนงใช่ไหม
อ่า ใช่
สมัยก่อนเราก็มีใครก่อนจะมีพี่หลุยมาแต่พี่หลุยก็เป็นครอบครัวเราแล้ว
ใช่
สมัยก่อนก็บอลแจ๊สคอมเบิร์ดตั๊กนะ กำลังจะพูดไงนี่ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยลุงเป็ดไอ้แจ๊ด
โทษอาเป็ดผมกำลังจะพูดไงอเดชอเดออเทพอเป็ด ใช่หลายๆคนเขาเรียก ครับ
โน้ตตายแล้ว
อ๋อโน้ตตายใช่เหรอ ไม่ดีนะทักกันเองเนี่ย
เมื่อก่อนมีใคร
อะ
แจ๊ดบอล ตั๊กและใคร
เบิร์ด
คอมเปิด
เออ
ทีนี้
พี่นุ้ย
พี่นุ้ย
เออ
คอมไปแล้ว
เออ